สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องจุ๋มจัง Channel นะคะ วันนี้จุ๋มจะพามาเที่ยวทุ่งทานตะวันของนั่นแหละค่ะ ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ นั่นเป็นเทศบาลจ้า ดูนะคะ สถานที่ คือทานตะวันเนี่ยมันจะมีช่วงอ่า ปลายปลายมกราถึงอ่า ต้นเมษานะจ๊ะ มันก็จะเริ่มโรยพระเจ้าจะมีสาม step หนึ่งสองสาม ก็จะมีบานก้อนบานกลางตามตามตามนั่นนะจ๊ะ ดูคนนะคะ ทุกคนไปต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ แล้วก็มีแนวขายของหมู่บ้าน นี่ ดูสิคะทุกคน อันนี้อยู่จังหวัดหนองคายนะคะ จังที่ที่จุ่มลงเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ห่างจากตัวเมืองประมาณอ่า สิบโลอ่ะจ้ะ นี่ ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ลงทะเบียนแล้วก็มีของ อ่า มีของขาย เยอะแยะเลยนะคะทุกคน มีร่มให้เช่าด้วย อ่า อ๋อ อันนี้วันนี้มาถ่ายรูป สองคน ฟ้าใหม่ <laughs> อ๋อนะคะ ตามไปดูเรื่อยๆนะคะ ปีนี้จะเฮ็ดดีกว่า ทุกปี ทุกปีนี้ก็จะ คือนะจ๊ะเพิ่นเฮ็ดได้มาสามสี่ปีละปีนี้น่าจะเข้าปีที่สี่หรือปีที่ห้าแล้วแหละ ตรงนี้ก็จะดีขึ้นนะจ๊ะสวยขึ้นนะนะ แต่ก่อนตรงนี้เขาเพิ่นก็ยัง ปลูกปลูกต้นทานตะวันอยู่นะคะ ตอนนี้เพิ่นก็เลยโลให้ หมองนึงโดยที่บ่ต้อง บ่ต้องปลูกไว้ให้ พระเจ้ามาถ่ายรูปนู่น ซุ้มคันคายก็มีนะจ๊ะ <laughs> ซุ้มคันคาย อ่า นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทานตะวันข้างในนะคะทุกคน มาดูวิวใกล้ๆกันนะคะทุกคน สวยมากเลยดอกก็เลยเลยอ่ะ ดอกใหญ่กว่าหน้าใหญ่กว่าจุมิก <laughs> ดอกดอกทานตะวันนะคะ นี่เลย สุดนู่น คนก็เริ่มมาเพราะว่าอากาศ กำลังจะเริ่มร้อนค่ะ อันนี้คือล็อตแรกนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งขวาคือล็อตแรก ส่วนฝั่งซ้ายนี่กำลังจะตามมา ก็คืออาจจะถึงเดือนประมาณเดือนมีนาเมษา อันเนี้ยกำลังจะโต กำลังจะออกนะคะ นี่เลยนู่น แหล่งท่องเที่ยวของเรานะคะ นั่งเล่นหาดคำกัน ดูดูดอกทานตะวันเบ้อเร่อเลย มาถ่ายรูปได้นะคะทุกคน มีบัณฑิตน้อยด้วยนะคะทุกคน ดูบัณฑิตน้อยกัน <laughs> บัณฑิตน้อยมาถ่ายรับปริญญา เด็กๆเพียบเนี่ยนู่น เลย รถ
หนึ่งสองตอนนั้นครูครูไม่ให้ยิ้มเลย
บ่สมอยากมาเลยเด็ เอาคุณครูใบยิ้มเอาอันนี้
ตอนนี้ถ่ายกันไงยิ้มได้
อันนี้ถ่ายต้องยิ้มลูกตอนนั้นรับไป
ถ่ายกับพ่อปู่ยิ้มได้
หนึ่งสองสาม
โอ้สวยเชย